แม่แอบคุยกับผู้ชายอื่น สวัสดีค่ะ เรามีเรื่องอยากจะขอคำแนะนำจากเพื่อนๆค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเราจับได้ว่าแม่แอบคุยกับผู้ชายอื่น ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน ซึ่งพ่อเราก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วย เรามีน้องชายคนหนึ่ง เรื่องมันมีอยู่ว่า ช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมา เรากับแม่ไปลอยกระทงในชุมชนใกล้บ้าน พอดีก็เตลิดไปรับน้องชายที่หน้าปากซอยด้วย เพราะน้องเพิ่งกลับมาจากลอยกระทงกับแฟน รับมาแล้วเราก็ไปลอยกระทงตามปกติ หลังจากลอยกระทงเสร็จแม่ก็บอกว่า ไปส่งแม่ที่สะพานหน่อยจะไปคุยเรื่องงานกับคนที่ทำงานด้วยกัน เราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งแม่ โดยที่ไม่สงสัยเลยว่าแม่ไปหาผู้ชายอื่น บอกให้เรารออยู่ที่ป้อมยามกับน้อง ช่วงนั้นเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง เรากับน้องรอแม่อยู่นานมาก เราก็เลยตัดสินใจไปรอตรงทางโค้งใกล้ๆสะพาน เกือบ 2 ทุ่มครึ่งแม่ก็ตามมา จากนั้นก็กลับบ้านไปตามปกติ กลับมาบ้านเราก็สงสัยอยู่ ว่าทำไมต้องไปคุยเรื่องงานกันตอนกลางคืนด้วย คุยตอนเช้าก็ได้ แถมยังปล่อยให้เรากับน้องรออยู่2คนยุงก็เยอะด้วย และตอนที่รู้ว่าแม่แอบคุยกับชายอื่น คือตอนที่น้องมันแอบเปิดไลน์ในโทรศัพท์แม่ดู มันบอกว่าสงสัยตั้งแต่วันลอยกระทงแล้ว พอมันเปิดมาเท่านั้นแหละ จึงได้รู้ว่าแม่แอบคุยกับชายอื่นที่เป็นคนที่ทำงานด้วยกันจริงๆด้วย เราจึงเข้าใจในทันทีเลยว่ามีหน้าล่ะ ถึงให้พาไปหาตอนวันลอยกระทง โกหกลูกว่าไปคุยเรื่องงานที่แท้ไปหาผู้ชายอื่นนั่นเอง เรากับน้องรู้พร้อมกันทันที วันต่อมาเราก็แอบแอบบอกแม่ว่าเล่นโทรศัพท์หน่อย เนียนๆเล่นโทรศัพท์ แต่เราแอบดูแชทไลน์แม่ ข้อความคุยกันกระหนุงกระหนิงมาก feel แฟนสุดๆ เราก็เลยแอบแคปไลน์แม่ส่งไปที่ไลน์เรา ตอนที่แคปอยู่ก็กลัวว่าแม่จะจับได้ เพราะแชทมันเยอะมาก กว่าจะเสร็จก็เกือบโดนจับได้ พอส่งเสร็จลบปั๊บ ลบในแกลเลอรี่อีก คือต้องรอบคอบมากกลัวแกรู้ทัน พอเปิดอ่านดูเราถึงกับรับไม่ได้ในสิ่งที่แม่ทำ เขาคุยกันแบบมีตัวเองเขา บอกรักกันนัดเจอเป็นห่วงกันและคำพูดที่รับไม่ได้คือ รักเราจริงๆใช่ไหมจะหาเวลาไปหาใหม่นะ ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงจริงๆอยากให้รู้ว่าเป็นห่วง มันคือสิ่งที่แม่พูดกับชายคนนั้นถามกันอย่างเป็นห่วงเป็นใยกันมาก น้องมันอ่านแล้วโกรธมากเราก็โกรธมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ทำแบบนี้ถ้าไม่คิดอะไรทำไมไม่เลิกคุย เราอยากจะบอกพ่อมากแต่ก็ยังสองจิตสองใจว่าจะบอกหรือไม่บอกดี ใจหนึ่งก็อยากจะบอกเพราะไม่อยากให้พ่อกลายเป็นคนโง่ อยากให้แกรู้จะได้ไม่โดนสวมเขา อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากบอกเพราะว่าพ่อแกเป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนมาก ถ้าเกิดบอกเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ขนาดเราไปส่งแม่ไปหาพี่สาวแล้วแม่ให้เรากลับมาบ้านคนเดียวตอนกลางคืน พ่อยังด่าแม่เลยว่าทำไมถึงปล่อยให้ลูกกลับบ้านคนเดียวตอนกลางคืน ถ้าเป็นเรื่องนี้จะขนาดไหน มันยิ่งมีข่าวยิงกันทำร้ายกันตายเพราะเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆ มันเคยมีเคสนี้มาแล้วคือตอนที่พ่อทะเลาะกับน้องชายแก เรื่องเอาเงินไปแล้วไม่คืน แกหัวร้อนจัดแกถึงขั้นทำร้ายกันเลย ตอนนั้นถ้าห้ามพ่อไม่ทันน้องชายแกคงตายแน่ คือถ้าคว้าได้ปืนก็ยิงจับได้มีดก็คงฟันอย่างไม่ยั้งคิด ถ้าจะลองถามคุยกับแม่อ้อมๆดูก็ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า และถ้าได้คุยกับแม่เรื่องนี้แล้วก็อยากให้แกคิดได้ ให้แกเลิกคุยกับผู้ชายคนนั้นไปเลย เกิดอะไรขึ้นมามันจะมองหน้ากันไม่ติดเพราะเป็นคนที่ทำงานด้วยกัน ถ้าแกยังคุยต่อไม่ยอมเลิกราก็คงต้องวางแผนชีวิตใหม่ ถ้าแม่จะเลิกกับพ่อเราก็จะไม่อะไรกับแกแล้วเพราะเรารับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ แกแอบคุยกับชายอื่นมานานแล้วเราเพิ่งมารู้วันลอยกระทงณตอนนี้แกก็ยังคุยอยู่ อยากให้เพื่อนๆช่วยให้คำแนะนำกับเราหน่อยได้ไหมว่าต้องทำยังไงดี คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงไม่อยากให้ครอบครัวต้องมาแตกแยกกัน หรือต้องมีใครเป็นอะไรเพราะเรื่องนี้ ครอบครัวเราไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจและคำแนะนำนะคะ ขอบคุณค่ะ